มาเด้อพี่น้อง อือหือ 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 เนี่ยเพื่อนๆ กินธรรมดาโลกไม่จำดอก มาเด้อ สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน เมี่ยง เมี่ยงหมูสามชั้นเด้อจ้า คิดไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้กินไม่ได้ทำกินสักทีวันนี้แหละจังหวะหมอหมอจ้อแล้ว มามาเพื่อนๆมาทานกันเลย ข้าวข้าวเช้า ข้าวเช้าค่ะ มันจะว่าเป็นข้าวก็ไม่ใช่แล้วนะนี่เดี๋ยวใส่อันนี้ดีกว่าผักครอส อุ๊ยข่อยขอซ่อนเด้งข่อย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 บ่มีซ่อน เอามาก่อน มีไหมเนี่ย ช้อนน้อยเตรียมไม่เตรียมพร้อม ใช้สารมีเด้อจ้ะ นั่นก็ได้เงาะก็ได้ อือหือ ช้อนเงาะ น้ำจิ้มหนูนาทำเองอร่อยมากเพื่อนๆสุดสุดสุดเลิศเลยแหละมาเด้อพี่น้อง อือหือ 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 แบบ คือเก่า อืม เมี่ยง ทำเป็นเมี่ยง เนี่ยเพื่อนๆ กินธรรมดาโลกไม่จำดอก อืม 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 เมนูนี่เน้นผักอยู่แล้ว ขนมจีนก็แปะเปลี่ยนก็เป็นข้าวคือกันเลยเนาะ เมี่ยงสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาเด้อ อืม อืม เด้งนุบนับนุบนับเลยนะเพื่อนๆหนังมันอ่ะ อือหือ คำขึ้นชื่อว่าเมี่ยงอ่ะมาคำมันต้องใหญ่อยู่แล้วเนาะ โอ้พ่อแม่เจ้า จับเหว จะแคนเซิลหนังแล้วนะ หนูนาขออนุญาตแยกหนังว่า มันกินมากมันไม่ดีต่อหนูนาเองเลย แต่ไม่ต้องกลัว มีมีคนกินอยู่จะดายมัน โอ้ยเนาะดูดู อัญญะอุยุเดเนาะ มันเลี่ยน หนูนาไม่ค่อยมักแบบ ไม่ค่อยเน้นกับหนูนาจะชอบพักถ้าเป็นแนวนี้นะ พักที่เราชอบอย่างนี้นะ อืม อืม แยกหนังออก แรกๆมันก็กินดีอยู่ดอก หลายชิ้นนี่ก็ไม่ไหวเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ <laughs> ท้าเมิดน่ะบอกเลย หมูเหลือไม่เป็นไรเพื่อนๆกินรอบไหนก็ได้น้ำพริกมีเยอะน้ำจิ้มมีเยอะ ซื้อมาหลายชิ้นอยู่โอ้ยกินได้เบิร์ดบ้านยังวะ บ้านหนูนาชอบกินผักเบิร์ดบ้าน อือหือ สงสัยก็พอแค่นี้ อืม อืมชิปพอดีเลย อืมเพื่อน พอพอพอ อันนี้อุยุ หนูนาที่ลาแล้วเด้อจ้ะขอขอขอกินกันนี่แกเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า แซ่บแหง